ดือดือดึง yeah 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 รู้ดีว่าเธอนั้นทิ้งกันไป รู้ดีว่าเธอนั้นจากไปไกลเธอคงไม่คิดจะหันกลับมาแล้วใช่ไหมโอเค เธอไปกับเขามันก็ดีฉันอยู่ตรงนี้ฉันแม่งไม่ได้สิไม่ได้มีเหี้ยอะไรดีโอเค baby เธอต้องการจะไปโอเคฉันเข้าใจดี oh my crazy ทำไมล่ะทำไมต้องลงเอยแบบนี้เธออยากอยู่กับมันใช่ไหมเธอแม่งก็ไปโอเคมันก็จบดีแล้วมันก็เจ็บดีฉันต้องเจ็บอยู่คนเดียวแบบนี้ใช่ไหมโอเคบางครั้งก็คิดถึงเธอบางครั้งแม่งก็ลอยบางครั้งแม่งก็ยันไปไม่รู้ว่าเธอจะคิดถึงฉันไหมแต่ทำไมฉันแม่ถึงคิดถึงเธอจัดเลยโอ้ baby เธอยังเร่าร้อนอยู่เหมือนเดิมไหมวันนั้นที่เราแม่งเอ็กกันเธอแม่ยังจำได้ไหมวันนั้นที่เรามีอะไรกันเธอไม่จำได้ไหมมันคงจะเร่าร้อนเธอไหมแต่ทำไมตอนนี้เธอถึงเหมือนจะลืมไปละฉันอยากขอจันขอวอนขอทุกทุกปีถึงแม้มันจะปีใหม่แล้วมันก็คงไม่เป็นอะไรก็ Happy New Year ปีหน้ากันแล้วกันปีใหม่นี้ขอให้เจอแต่เรื่องดีขอเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเดิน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  อืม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 ดึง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 อืมอืมเย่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 พ่องตายพ่องตายไอ้เหี้ยละมึงไม่เป็นควยละไอ้สัตว์มึงอย่ามาพูดเยอะมึงอย่ามาพูดพร่ำเดี๋ยวกูไม่จะจัดให้มึงเดี๋ยวกูไม่จะฆ่ามึงมึงไม่ต้องมาทำให้เป็นตึงกูว่ามึงควรไปดมกาวและมึงก็ควรไปเมามึงกูไม่อยากรู้จักกับคนแบบมึงเดี๋ยวกูจะตัดมึงมึงไม่ต้องทำมาเป็นรู้จักกูดีพอหรือว่าแม่งพอดีไอ้สัตว์เอ้ย เย่ ดื้อดื้อดึง อืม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  Yeah yeah rap how my feel oh shit my kill ไอสัตว์เดี๋ยวกูจะคิวมึงเพลงมึงแม่งไม่มันกูไม่อยากจะฟังมึงมึงไม่ต้องมาทำเป็นดึงกูไม่อยากจะรู้จักมึงมึงไม่ต้องมาทำเป็นตึงไอสัตว์เดี๋ยวกูจะตกมึงให้หายมึนน่ะ Yo yo เฮียทำมาเป็นรู้จักกูดีมึงไม่ยังรู้จักกูแม่งไม่ดีพอกูว่ามึงควรจะพอเหอะพอไอสัตว์เอ้ยแล้วมึงแม่เป็นควยอะไรฮะไอสัตว์เอ้ยมึงอยากมาทำมาเป็นเสิงเติงมึงไปหาพ่อมึงตือดือดือดึงไอสัตว์เดี๋ยวกูด่ามึงเป็นเมโลดี้มึงไม่ต้องทำมาเป็นน้องพี่หรือว่าพี่รุ่นเฮียอะไรหรือว่าเป็นรุ่นเฮียอะไรไอสัตว์รุ่นอะไรเดี๋ยวกูแม่จะจัดให้มึงกับกูมันคนละรุ่นกันไงไอเฮียคิดยังไงแม่ก็คิดกันไปกูแรปอยู่กับไมค์มึงว่าจะเอาไงไอสัตว์เดี๋ยวกูเอาไม้ฟาดหน้ามึงให้สลบคาไม้ไอสัตว์เอ้ย เหี้ย ควยควยไอ้เหี้ยมึงเกิดมามีดีแค่ใช้ควยมึงสามีหีแล้วมึงคิดว่ามึงอวดรวย เหี้ย มึงก็แค่ขี้ข้าไทยแลนด์นะไอ้ควย โย